สวัสดีครับ วันนี้นะครับจะมาแนะนำวิธีการใช้งานนะครับ เครื่องกำเนิดสัญญาณ มาตรฐานนะครับ ยี่ห้อ DIGICON รุ่น ซี เจ็ดสิบสาม ครับ ตัวนี้ครับกำเนิดสัญญาณมาตรฐานทั้งในส่วนของแรงดันไฟฟ้ากระแสตรง กระแสไฟฟ้ากระแสตรง แล้วก็เซ็นเซอร์วัดอุณหภูมิครับ ในส่วนของตัว Thermocouple แล้วก็ตัว อาร์ ที ดี ครับ กดปุ่มสีแดงด้านขวาล่างครับ ในการเปิดเครื่องครับ รอสักครู่นะครับ จะแบ่งเป็นสองโซนนะครับ โซนบนจะเป็นในส่วนของการวัด ข้างล่างจะเป็นในส่วนของการจำลองสัญญาณป้อนออกไป ด้านบนจะเป็นในส่วนของขั้วของการวัดครับ สีแดง สีเหลืองจะเป็นในส่วนของ output ที่ป้อนออกไปครับ สีดำเป็น common ครับ ผมจะทำการป้อนและวัดในตัวเดียวกันครับ ปุ่มด้านบนนะครับ จะเป็นในส่วนของการ ปรับเลื่อน ในส่วนของการเพิ่มและลดค่าในส่วนของการตั้งค่าแต่ละหลัก นะครับ ฝั่งขวาสีเหลืองนะครับ จะเป็นในส่วนของฝั่งในการจำลองสัญญาณมาตรฐาน หรือสัญญาณอุณหภูมิ ฝั่งซ้ายเป็นในส่วนของการตรวจวัดครับ ที่เป็นสีฟ้า ด้านล่างจะเป็นในส่วนของซ้ายมือนะครับ ซี เจ ซี เนี่ยจะเป็นในส่วนของการเลือก Cool Junction ในการโปรแกรม แล้วก็การกำหนดรูปแบบของโปรแกรมครับ อันดับแรกครับ ที่ฝั่งป้อนค่าครับ สีเหลืองให้เรากด ปุ่มสีเหลืองบนครับ ซ้ายมือเพื่อทำการเลือกชนิดของสัญญาณครับ สังเกตว่า จะมีเลื่อนอยู่เห็นไหมครับ ไท K E ไล่ไปเรื่อยๆเห็นไหมครับ S ความต้านทาน สี่ร้อย แล้วก็วนกลับมาที่มิลลิแอม นะครับ สี่ถึงยี่สิบ มิลลิแอม ได้หมดเลยนะครับ ต่อมาครับ เราจะมาทำการป้อนสัญญาณที่เป็นมิลลิแอมดูครับ ฝั่ง measurement ครับ ก็กดให้เป็นมิลลิแอมเหมือนกันครับ กรณีต้องการวัดเป็นมิลลิแอมหรือเป็น thermocouple หรือสัญญาณแรงดันหรือ อาร์ ที ดี ครับ ก็สามารถเช็คได้ ทีนี้ ผมป้อนสัญญาณทางฝั่งซอสครับ ผมจะป้อนอยู่ที่ สิบ มิลลิแอมเห็นไหมครับ หลักสิบผมเพิ่มไป หรือ ยี่สิบ เลื่อนลงมา ผมเลือกเป็น สิบ ครับ แล้วก็กดซอสครับ จะสังเกตว่าตอนนี้ที่ซอสเนี่ยเป็น off อยู่ ข้างบนยังขึ้นเป็น ศูนย์ มิลลิแอมอยู่ ผมกดครับ ค่าก็จะถูกป้อนเข้าไปที่ สิบ มิลลิแอมป์ครับ ถ้าต้องการยกเลิกนะครับ กดซอสอีกครั้งหนึ่ง ตรงซอสจะขึ้นเป็น off ครับ กรณีที่จำลองเป็นเซ็นเซอร์วัดอุณหภูมิครับ ผมก็กด Signal ครับ เป็น Type K หรือ Type ต่างๆครับ จนถึง พี ที ร้อย ผมกลับมาที่ Type K ครับ ฝั่งด้านบนก็ต้องรับเป็น Type K เหมือนกันครับ กรณีถ้าเราอยากวัดค่าของตัวนี้นะครับจะเป็น K เหมือนกัน ตอนนี้มันซ้อนกันอยู่แล้วนะครับ ผมต้องการป้อนอุณหภูมิสักหนึ่งร้อยองศาเซลเซียส เห็นไหมครับ ที่หลักร้อยผมเพิ่มเป็นหนึ่ง ผมกดซอสป้อนค่าครับ เห็นไหมครับ ผมยกเลิก ผมเปลี่ยนเป็นหนึ่งร้อยสิบ แล้วก็ป้อนค่าออกไปเห็นไหมครับ การใช้งานเครื่องสอบเทียบสัญญาณมาตรฐานและอุณหภูมิครับ ยี่ห้อ DIGICON รุ่น C ขีดเจ็ดสิบสาม ง่ายนิดเดียวครับ